หลังจากที่ Elon Musk มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ได้เข้าซื้อกิจการ twitter สิ่งแรกที่เขาทำคือการไล่ ซี อี โอ ซี เอฟ โอ หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและนโยบายออกจากอาคารสำนักงานทันที อีลอนเผยถึงสาเหตุนี้ว่า อันเนื่องมาจากพฤติกรรมของทั้งสามคน ที่ต้องการปกปิดตัวเลขบัญชีผู้ใช้ปลอมบน twitter Elon Musk มีจุดยืนที่ว่าเขาต้องการที่จะกำจัดบัญชีปลอมและสแปมบอทออกไปจาก twitter และจะทำให้ twitter เป็นแพลตฟอร์ม Free Speech โดยไม่สนว่าความเห็นนั้นจะรุนแรง หรือเป็นความเห็นที่แตกต่างแค่ไหน มันก็ควรที่จะได้แสดงอยู่บนแพลตฟอร์ม และไม่ควรมีใครต้องโดนแบนเพราะสาเหตุเหล่านี้อีกต่อไป Elon Musk กล่าวว่า twitter เป็นแพลตฟอร์มที่มีศักยภาพ เพียงแต่รูปแบบในปัจจุบันไม่เอื้อประโยชน์ต่อการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงจากบริษัทมหาชน ไปเป็นบริษัทเอกชนอีกครั้งหนึ่งนั้น ถือเป็นทางเลือกที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของ twitter ได้ดีที่สุด นอกจากนี้แล้ว Elon Musk ต้องการให้ twitter เป็นแพลตฟอร์มประชาธิปไตย โดยอัลกอริทึมของ twitter จะต้องเปลี่ยนจาก Closed Ecosystem ไปเป็น Open Source ที่อยู่ในสถานะที่ตรวจสอบได้ นอกจากนี้แล้ว Elon Musk ยังได้ทำการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรใหม่ ซึ่งสวนทางกับวัฒนธรรมองค์กรเดิมของ twitter ก่อนหน้านี้ พร้อมพูดถึงโปรเจกต์ twitter สองจุดศูนย์ ในอนาคต ในส่วนของการทำงานก็จะโหดยิ่งกว่าเดิม เช่น ทำงานเป็นเวลานานขึ้น ผู้ที่มีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นจะถือว่าผ่านเกณฑ์ และถ้าพนักงานคนไหนไม่พอใจ ก็สามารถยื่นใบลาออกและรับเงินชดเชยไปได้เลย แต่สุดท้ายพนักงาน twitter ก็ทนไม่ไหวกับผู้นำองค์กรที่เผด็จการคนนี้ ต่างก็ทำการยื่นใบลาออกกันเป็นนับพันคนเลยทีเดียว และเมื่อเรื่องราวนี้ถูกแพร่กระจายออกไป แฮชแท็ก อาร์ อี พี Twitter ก็ได้ติดเทรนด์บน twitter ทันที จากเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าการเข้าซื้อ twitter ของ Elon Musk ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด Free Speech การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กร การเปลี่ยนฟีเจอร์ใหม่ๆ การกำจัดไอ้กลุ่ม และอื่นๆอีกมากมาย ที่ผู้ใช้หลายคนรู้สึกว่ามนต์เสน่ห์ของ twitter นั้นอาจจะหายไป แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะนำมาซึ่งการอวสานของ twitter หรือไม่ ยังมีความท้าทายอีกมากมายที่รอคอย Elon Musk และผู้ใช้งาน twitter อยู่ทุกราย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป